ว่าผมเห็นผมเห็นคันนี้เป็นคันที่สอง
ผมไม่เคยเห็นเลยพี่เออ
สิบกว่าปีที่แล้วเห็นคันหนึ่งโพสต์โพสต์อยู่ไม่ได้โพสต์ขายนะโพสต์อยู่แล้วก็คันนั้นหายไปผมเห็นคันนี้คันที่สอง
อื
คือ Chery มันมันมีแต่ว่ามันไม่ใช่ท้ายลาดอย่างนี้นะใช่ไหมปะต้นมันจะเป็นร้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์
ม
นี่เป็น
เอ็ม
คันนี้หมายถึง
ที่แรกที่มาถ่ายเลยนะ
หมายถึงรุ่นนี้แต่ว่าจะมีไฟกลมอีกใช่
ใช่
ถ่ายลาด
ไหม
ใช่ครับไฟกลมก็เป็น gen gen one
สวยมาก
Gen one อันนี้ Gen Gen สองใหม่กว่า
gen ใหม่กว่า
อืมดูครับ
มันปีอะไรครับ
หนึ่งที่เมืองนอกมันออกมาตั้งแต่ปีเจ็ดต้นๆแต่คันนี้จดทะเบียนน่าจะเจ็ดถึงเก้าเจ็ดหกนะ
ต้น
สวยมากนี่เป็นรถพี่เอง
เอ่อเป็นรถเพื่อนครับ
รถ รถเพื่อนมาทำ
ขอทำขอเขาทำอ่ะ
ขอทำเสียดาย
ขอ
เสียดายขอเขาทำ
เออผมเห็นสภาพตอนแรกแล้วคือแบบว่า
ขอเขาทำเลย
โอ้โหผูกมากแล้วเอาเงินใครทำมาพี่
เงินเขาพี่
<laughs>
ขอเขาทำคันนี้ยังไม่จบยังขาดขาดล้อ
เฮ้ย ซามอโต้มาจากไหน โอ้โหขอดูภายในหน่อยสิ
นี
ในกิฟมากกิฟกว่าเยอะเราเนี่ย
่โอ้โห
พระเจ้าออกศูนย์วันไหนนี่ครับเนี่ย
สวยมากครับ
อุ้ยทำไมกลิ่นมันใหม่ขนาดนี้พี่
เป็น ไม่กินหนังมันมีใหม่ไง
เป็นหนัง
ที่เขาทำมา
อ๋อ
ใช่ อะไรหายากขนาดไหนครับ
ต้องประมูลอย่างเดียวอะไหล่ part เครื่องบางทีได้จากในนี้ฮะแต่ถ้า body นี่ต้องยาฮูอย่างเดียว
อืม
อย่างอย่างไฟท้ายนี่ก็ต้องซื้อเก็บมีสองชุดกระจังหน้าก็มีสามชุดฝากระโปรงฝาท้ายก็ต้องซื้อเก็บ
มันคือ ถ้า เจอของได้ต้องกวาดหมด
ใช่ครับของอยู่ในห้อง
อืม
ที่รถมันแบบ
ช่วงล่างมันเป็นแหนบป่ะพี่
ช่วงล่างไม่ได้แหนบครับ
ไม่เคยเห็น
ไม่ใช่ไม่ไม่แหนบนะ
อันนี้มันเป็นในรถในปีนั้นมันเป็นรถประเภทอะไรครับ
เป็นเป็น hardtop
รถบ้านทั่วไป
เป็นรถบ้านทั่วไปครับ
โอ้โห นี่ขนาดรถบัส
มันดูเท่มากเลยนะ มันดูแบบ สไตล์แบบว่า ย้อนยุคแล้วก็แบบ การเวลาทำอะไรมันไม่ได้
โอ้ยบิวเครื่องมาใหม่หมดเลยนี่หว่า
โอ้โห โอ้ย
ใช่
มาจากศูนย์หรือเปล่าครับเนี่ยเดี๋ยวพูดเหมือน
คือเขาทำสีเพิ่มหรือมัน
เออเฮ้ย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 พูดพูดเหมือนเกินไปแล้ว
พูดเหมือนพูดเหมือนเพจเมื่อกี้ โอ้มันภายในมันเนียนได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
ก็ผิว
เทียบสีจากเบอร์เดิม
ขออนุญาตนะครับ
ผิวจะได้อย่างเงี้ยครับ
โอ้โหบิวจน
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ความเตี้ยมันไม่ใช่แล้วดำปึกเลย
ราคายุบหรือเปล่าครับเนี่ย
โหมันสวยขนาดนี้เลยพี่
ครับก็บิวจนให้ออกมาเองครับช่างเก่งครับช่างเก่งช่างเก่ง
หามาได้ยังไงครับ
อืม
บิ้วเหรอครับเนี่ย
บิวเหรอพี่หรือว่าของ original
ใช่เหรอ
เออของเดิมเดี๋ยวเปิดให้ดูรูป
แล้วปั๊มบิวใหม่อ่ะพี่
ใช่ครับ
โอ้โห
เอาแล้วไปทำมั้งเนี่ย
อ๋อนี่ไฟ อ่า อันนี้ไฟใช่ไหมครับ side side diff อะไรเนี่ย
พวงมาลัยไม้เหรอ
พวงมาลัยไม้ Datsun
อุ้ย สวยว่ะ
นะ นี่ก็ไม้เฮ้ยเดี๋ยวดีๆรถเขา จะบิดตัวทำไมวะ สวยมากนะดูดิ ที่ช่องช่อง
โอ้แต่หัวมันเหลือนิดเดียวนะ
โอ้ ช่องแอร์นี่ทำใหม่นะ
ต้องแอนนั้นสร้างเพิ่มครับ
สร้างเพิ่มเออแต่ว่าดูไอ้นี่มากเลย โคตรเข้าเลย ปกติแอร์เขาจะแบบอยู่ตรงกลางทำอืมเก๊กเกอร์อะไรนี่ทำใหม่หมดเลยอ่ะพี่
อันนั้นก็ได้ได้ได้ของมา ทีแรก
ทรงมันจะเตี้ยๆหน่อยเนาะ
อ๋อนี่คือ original
ใช่ครับ
เป็นสีฟ้าเหรอครับ
โอ้โห
บิว ข้างใน
ข้างใน
โอ้โห
อืม จะเป็นรถมึงเลยนะไอ้วัด
ไฟมุมนี่มันเหมือนสกายไลน์นะ
กลัวไม่เข้ากลัวไม่เข้า
ถูก ของ ซี เท็น ใช้ด้วยกัน ตอนนี้ทำน่ะสุดติ่งอ่ะทำเกินเบอร์เยอะ ยกเลี้ยวน่ะถอดชุบทุกตัว แค่ยกเลี้ยวข้างในยังถอดชุบทุกตัว
มันจะหารถได้นะ
แสดงว่าทำน็อตทั้งคัน
ปกติมันจะวางเครื่องกลับแบบนี้อยู่แล้วเหรอ หรือว่ามันจะ
รถขับหน้าครับรถขับหน้าก็วางขวาง
มันจะเป็นตรงวะ
ไม่ถ้าเป็นเครื่องรุ่นนี้จริงๆอ่ะ
อย่างเงี้ย อืม
ถ้าเราคนไทยคิดว่ามันเป็นเครื่องขับหลังทั้งหมดแต่จริงๆอ่ะรุ่นนี้มันเป็นขับหน้าเกียร์มันอยู่ใต้ใต้เครื่องมั้ง
อืม
แล้วแต่ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นเพลาอยู่ข้างล่าง
อ๋อรุ่นนี้เป็นขับหน้าเหรอพี่
ใช่ครับ
ทำไม Datsun ชอบทำเป็นสีนี้หมดเลยวะ
เนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นเอกลักษณ์เขานะ
อืมเหรอครับ
เสื้อเสื้อก็ต้องสีนี้
อืม
เสื้อก็ต้อง
เออเสื้อจะเป็นสีแบบ เนี่ยอันเนี้ยเปิดมาเนี่ยจะแบบเจอสีนี้ก่อนเลยกูงงมากเลยทำไมเพื่อต้องเป็นสีนี้วะ แต่มันก็สวยดีนะ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นคันนี้ที่สมบูรณ์
สวยมากครับ
เห็นทีแรกก็ปวดหัวเหมือนกัน
มึงเคยเห็นกี่คันวะมึงเคยเห็นกี่คันวะ
รุ่นเนี้ยถ้ามันจะมีตัวนี้มันไม่ใช่ เอ็กซ์ วัน อาร์ เป็น F อะไรนะ เอฟ ทู ครับ
เอฟ ทู
มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็น เอ็กซ์ วัน อาร์ มันจะเป็น
เอ็กซ์
ท้ายตัดนี้เลย
วันอาร์ ก็มีสักบ้านเราก็มีสองคันสามคัน
ใช่ครับ เอ็กซ์ วัน อาร์ มันจะซิ่งกว่า
สวยมากคันเนี้ย โคตรเวอร์ทำไปเกินเบอร์จัดๆ